สวยไหม ไม่ได้มีให้บูชานะครับเอามาอวดเฉยๆ สวยบ่ครับ สวยเนาะ ไม่มีให้บูชานะครับไม่ต้องถามบูชา เอามาอ่านซื่อๆ สวยบ่ครับ หาที่ตั้งโทรศัพท์ไม่ได้เดี๋ยวนี้ ได้แล้วครับ ได้แล้วที่ตั้งโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะเอาเรียงให้เบิ่ง ขออนุญาตใส่ก่อน เอาไม่ได้กินหรอ แต่มันเล็กไปแขนผม
เดี๋ยวเรามาดูใบไม้กัน
อันนี้คือแม่ค้าแถมมานะครับอันนี้คือแม่ค้าแถมมา
ปกติเขาแถม
ปกติเขาไม่แถมผมซื้อตั้งเยอะแกไม่เคยแถมเลยนะ งวดนี้แกแถม งวดนี้แกแถม แถมตัวนี้ครับ วันนี้แกแถมเลขนี้โอ้ยสวยดิ กำไรผมนะสวยๆ อันนี้คือของแถม ของสื่อคืออันนี้ คน ขออนุญาตเรียงก่อน เรียงให้หน่อย เรียงให้หน่อยเรียงให้มันสวยๆหน่อย เอาคนแก่อยู่คนใหม่บ่ต้องมาแล้วพอแล้ว แค่นี้เอง
2 ใบ 3 ใบ 4 ใบครับ
อย่างละ100 ใบครับ จับก็7มือก็5 5 7 5เป็น7 5โอ้ยเมียนบ่ จับนมนี่นมคือ2นมคือ02จับกระหา502
พี่ได้แล้ว50 ใบ
อะไรนะ
คุณน้องฟ้าได้50 ใบ
ฟ้าคุณน้องฟ้าคือมั่งแท้ จับนมใช่ไหม
คนเก่าคนแก่ขนาด
เนี่ย มันต้องเป็นตัวนี้ อันนั้นแปลว่าไม่อัปเดต เครื่องนั้นไม่อัปเดตเครื่องเนี้ยเนี่ย เครื่องเนี้ย มันขึ้นพร้อมกันเลยต้องใช้อีกเครื่องหนึ่ง
ไม่ได้ต้องการ
บริขายครับอันนี้คือผมซื้อมา
เหมือนตอน15
ว่าเป็นซื้อมาขาย <laughs> ว่าเป็นซื้อมาขาย อันนี้เป็นชุด2 ใบนะครับ
ยังไงจับนมเมื่อกี้ใช่ไหม502เห็นอยู่
ใส่
อะไรจับนมเมื่อกี้
ไหน5 520
502
นี่ไง
เออ
จับนม502 502
จับนม มือก็5นมก็0 1291
ผมไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้นะไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เยอะขนาดนี้มาก่อน
มีแต่เลขงามๆ
มีแต่เลขงามๆมาสัมี2เลขหนึ่ง
นึกว่าจะขายเองเลยค่ะ
ป่านเอามาขายค่ะอาจารย์ไว้ไม่ได้เอามาขาย
มีเลขเดียวค่ะ จับ7นม0นม2 7 02
อ่ะ 702ผมก็มี720ผมก็มี เอามา ยังอีก7 7กับ1ตัวเดียวกันนี่เห็นบอก120ก็มี120เนี่ย502พี่ไหนอีก โบอึดครับ
แผงลอตเตอรี่เลย
อันนี้ไม่ได้ขายนะครับอันนี้คือที่ผมซื้อมาแล้วผมเอามา กวาดให้ดู ถ้าเกิดออกมาคือรวย ถ้าเกิดว่าไม่ออกมา นั่งไห้ครับ
ถ้าเกิดออกข้างล่างคือ แต่ถ้าเกิดออกข้างบนมีลุ้น
ถ้าออกข้างล่างคือรวยถ้าออกข้างบนคือมีลุ้นรางวัลที่หนึ่ง บอกได้สำนี บอกได้สำนี อาจารย์คือสิบ่มีมองอยู่เนาะสิบ่มีที่จังได๋ถ้ามันออก ก็มีมองอยู่ตัวได้ฮอดซื้อเฮือนพู้นแหล้ว ถ้ามันออกรางวัลที่1นะ ถ้ามันออกรางวัลที่1นะครับเนี่ยมีแค่นี้แหละส่วนใบนี้คือ เนื่องจากว่าซื้อเยอะแม่ค้าแถม ซื้อเยอะแม่ค้าแถม ผมจะบอกว่าอันนี้ผมมาไลฟ์สดให้ดูว่าผมซื้ออะไรเฉยๆนะครับทุกคนผมไม่ได้
เพื่อไม่ให้มีดราม่า
มีเจตนาว่าให้ทุกท่านมาซื้อตามต้องซื้อตามผมนั่นนู่นนี่ไม่ชอบไม่ต้องตามเพื่อ มันไม่ให้มีดราม่านะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมซื้ออะไรผมก็ ไลฟ์สดบอกแค่นั้นเองคือ ทุกท่านไม่จำเป็นต้องซื้อตามหากทุกท่านไม่ชอบหรือทุกท่านไม่ได้อยากซื้อนะครับ
ก็อย่าฝืน
เดี๋ยวมันจะมีประเด็นเดี๋ยวมันจะมีประเด็นเข้าใจไหม
อย่าฝืนเราไม่ได้ไปจับช่าง เราไม่ได้จับมือช่างซื้อ
นี่นะครับแล้วผมไม่ได้ขายนะครับผมซื้อนะครับ ผมเป็นผู้ซื้อที่ดี ยอดบุญพระเวทที่บ้าน720จ้ามัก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  ใจการ เนี่ยครับ อันนี้คือเลขที่ผมจองไว้ ส่วนตัว819นั้นอะ แถม ผมเป็นประเภทที่ว่าถ้าซื้อใต้ดินแล้วจะไม่ถูก แต่ถ้าซื้อแบบเนี้ย ถูก มีเลขสวยๆบ้างไหมนี่112220มีเลขสวยๆบ้างไหม
000 602 000 6 เอามีรางวัลที่5ที่4ที่3 4ใบนี่ก็โอ้คุ้มแล้ว
ถ้าได้รางวัลที่5อย่างเงี้ย
ที่4ที่3ไล่ขึ้นไปเลย
รุ่นวะ รุ่นพี่น้อง รุ่นแห้ง ผู้ใดอันบ่มักกะรุ่นน้ำผมนะครับ
ระวังหายนะครับเป็นข่าวอีก
ผมจ่ายเงินแล้วนะ ที่สำคัญคือผมจ่ายเงินแล้วนะ ผมจ่ายเงินแล้วนะยัง